วันนี้ที่จังหวัดอุบลราชธานี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายจรัลธาดากรรณสูตองคมนตรี ไปติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดวาตภัย ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ณ ที่ว่าการอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเกิดเหตุการณ์วาตภัยขึ้นตั้งแต่วันที่ สอง ถึง ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้มีบ้านเรือนประชาชน สิ่งสาธารณประโยชน์ และพื้นที่เกษตรกรรม ได้รับความเสียหาย และได้รับผลกระทบใน สิบเจ็ด อำเภอ แปดสิบหก ตำบล สามร้อยเก้าสิบหก หมู่บ้าน และประชาชนได้รับความเดือดร้อน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครัวเรือน ในการนี้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จำนวน สองพันห้าร้อยสิบสอง ถุง และเครื่องอุปโภคบริโภค มอบแก่ตัวแทนประชาชน เพื่อเชิญไปมอบในพื้นที่ประสบวาตภัยในจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นต่อไป จากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัย ในพื้นที่ตำบลคันไร่ อำเภอสิรินธรจำนวน ห้า ครอบครัว สำหรับความเสียหายที่เกิดจากเหตุวาตภัยนี้ จังหวัดอุบลราชธานีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้เร่งดำเนินการสำรวจและให้ความช่วยเหลือประชาชน จัดหาเครื่องอุปโภคบริโภค ที่พักอาศัยชั่วคราวให้แก่ผู้ประสบวาตภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น เพื่อให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็ว